จากศาลามีชัยก็มา เวียนข้าวประตูชัย
ครับ
แล้วก็วัดหน้าพระลานล่างพระ ซอยที่ธรรมา นะ แล้วก็ออกไป ก็จบแค่นั้น ก็ไปลงไปเทที่ตลาด คันนั้นเนี่ย คืนหนึ่งเขาวิ่งสองรอบตามเส้นทางเขา นี่จะวิ่งรอบเดียวได้ไหมเขา ขยะมัน รอบเดียวไม่ทัน ต้องสองรอบ ถ้าตั้งแต่โซนตั้งแต่โรงพยาบาลมาเนี่ยเป็นทุ่งดำเลย ไปจากโรงพยาบาลไปถึง ซึ่งสี่แยกวันโน้นนี่ยังมีทั้งอยู่บางจุด
ครับ
นะซึ่งก็ได้พูดคุยกันว่า ตรงซอยเนี้ยต้องการเป็นทุ่งดำไหมแต่ถ้าต้องการยังเป็นทั้งยาเนี่ยก็ยังใช้ทั้งยาอยู่ คือการนโยบายใช้ทุ่งดำเนี่ยเอาตามที่ พื้นที่ก็ต้องการเพราะบางพื้นที่ก็ยังเห็นว่าใช้ทั้งจะดีว่าก็ยังใช้ทั้งอยู่ แต่หลายๆพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยอยากใช้ทุ่งดำเลยครับก็เอาตามที่ต้องการนะครับ เริ่มต้นนะแบบดังเดิมคือเป็นทั้งยาอย่างนี้ทั้งยาต่อไปก็ จะไปช่วยในซอยก็ประชุมมันว่าพ่อเป็นทุ่งดำเอาทั้งยาออก พอใช้ไปสักเดือนหนึ่ง เขาข้อทั้งยากลับมา เอาอย่างเงี้ยเราทั้งยากลับมาซึ่งตอนนี้เขาข้อให้เอาออกไปเราก็ออกไปนะคือเอาตามที่ในซอยก็จะบริหารจัดการนะก็ช่วยกัน บางทีจุดที่รวม ทุ่งดำเนี่ยก็ขยับจากจุดนี้ไปจุดนี้ มันจะปรับไปให้เข้ากับในพื้นที่ สุดท้ายก็ลงตัวถ้าลงตัวแล้ว มันก็จะบริหารจัดการได้ไง เราจะเห็นว่าถ้าใช้ทุ่งดำเนี่ยนะใช้ทุ่งดำเนี่ย ความเร็วในการเก็บเนี่ยมันเร็ว อันนั้นอันที่หนึ่งนะพอไปถึงเรายกขึ้น ที่ท้ายรถเด็กท้ายรถและคือเนี่ยพนักงานท้ายรถเนี่ยยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเลยแต่ถ้าเป็นทั้งเนี่ยทั้งนี่มันจะมีน้ำหนักมันมากนะก็ ใช้เวลาในการ เวี่ยงขึ้นไปรถนะและบางที ทั้งถ้าว่ามันอายุมันนานๆมันก็ลอมก็ลุด ถ้าเราใช้เป็นทุ่งดำเนี่ยมันเร็ว ครับ
ครับและทีนี้ไอ้ วันก่อนไปจวนว่าเราไปเก็บก้อนเสร็จแล้วเขาเพิ่งออกมาถุมมันนี่อันนี้มีการปรับเรื่องไหม
ก็ปรับเวลา ให้เข้ากันนะ ทางรถเนี่ย เขารู้แล้วนะเขารู้แล้วเขาก็จะมาบอกสารวัตรก็จะปรับเวลาให้ได้ลงตัวกันครับ เก็บในแต่ละจุดนะฮะก็จะมี เศษหญ้าตกค้างอยู่มั่ง เศษหญ้าตกค้างก็คือเป็นดาดเป็นไอ้ลอดดูดมั่งเป็นข้อเล็กๆน้อยๆ ถึงตอนเนี้ย
ข้างข้างทั้งข้างข้างทั้งอันนี้ต้องจัดเก็บอีกรอบนึง
ก็จะเป็นทีมกวาด ก็จะมากวาดเป็นขยะชิ้นเล็ก นี่ว่าจะให้ทางรถเก็บเนี่ยกวาดไปทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับมันชา
มัน ทำมันชาครับมันชามันเป็นลอดดูดมั่งเป็นเศษ
ครับ
ดาดเล็กๆบ้างเนี่ยมันก็รอให้ชุดกวาดเข้ามากวาด
ครับครับแล้วที่บอกว่าเคลียร์ทั้งหมดนี่เคลียร์ก้อนเด็กไปโรงเรียนชั่วโมงเร่งด่วนนี่
ใช่
ได้แล้วไหมตอนนี้
อันนี้ตอนนี้เคลียร์หมดแล้วครับหมดแล้วเพราะว่าพอชั่วโมงเด็กไปโรงเรียนเนี่ย รถขยะจะต้องไม่ออกมาแล้วครับจะมีแต่ชุดกวาดนะครับชุดกวาดถึงตอนนี้เขาออกไปแล้ว
โอเคครับโอเคครับ
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด